大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 电梯 diàntī อยู่ใน HSK สาม เป็นคำนาม แปลว่า ลิฟต์ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง我的宿舍没有电梯。我的宿舍没有电梯。หอพักของฉันไม่มีลิฟต์ และตัวอย่างที่สอง这部电梯坏了，你必须走楼梯。这部电梯坏了，你必须走楼梯。ลิฟต์ตัวนี้เสียแล้ว คุณจำเป็นต้องเดินขึ้นบันได
แล้วกลับมาพบกับ HSK หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน